สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้าทาง Smart Radio ครับ ออกอากาศพร้อมกันทุกแพลตฟอร์มแล้วตั้งแต่ช่วงเวลานี้เป็นต้นไปถึงเวลา เก้านาฬิกาครับ ฟังได้ทางวิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับ ขอนแก่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ร้อยเอ็ด เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์ วิทยุออนไลน์ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท smartradio thailand ดอท คอม ฟังได้ทั่วโลกนะครับ พร้อมกันนี้ก็ยังมีการถ่ายทอดสดทั้งทาง Facebook และ YouTube ช่อง Smart Radio Thailand มากดติดตามแล้วก็ดูข่าวกับเราไปพร้อมๆกันนะครับ มาเริ่มต้นวันนี้ครับคุณผู้ฟังเช้าวันนี้มีใครรู้สึกว่าอากาศเย็นๆลงแต่เมื่อคืนหรือเปล่านะครับ เมื่อคืนเป็นวันพิเศษด้วยนะครับ พระจันทร์เต็มดวงนะครับ เป็นคืนวันพระ แล้วก็ หลายคนตื่นเช้ามาบอกว่า อากาศเย็นนะครับ อากาศเย็นแบบนี้ร่างกายของเราก็ต้องปรับตัวกันด้วยนะครับ อย่างที่คุณหมอพูดเมื่อวาน บอกว่าช่วงที่อากาศเปลี่ยนจากฤดูหนาวกำลังจะเข้าสู่ฤดูร้อนเนี่ย ก็จะเป็นช่วงที่ร่างกายของเราจะต้อง มีการปรับตัวใหญ่อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่คุ้นชินกับอากาศเย็นมานาน รวมทั้งการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้ชีวิตให้มีความปลอดภัยกันด้วยนะครับ คาดหมายกันว่ากลางเดือนกุมภาพันธ์นี้ ประเทศไทยก็จะเริ่มเปลี่ยนผ่านจากฤดูหนาวเข้าสู่ความเป็นฤดูร้อนแล้วนะครับ แต่ว่าสำหรับสัปดาห์นี้ครับ บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงจากประเทศจีน หรือเรียกง่ายว่าลมหนาวนะครับ ก็พัดลงมาอีกระลอกหนึ่งแล้วนะครับ ทำให้เราสัมผัสได้ถึงอากาศหนาวในช่วงนี้นะครับ โดยเฉพาะทางภาคอีสาน จะมีลมแรง ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิลดลง ดังนั้นทางกรมอุตุก็แนะนำนะครับให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง รวมทั้งขอให้เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกเอาไว้ด้วยนะครับ ส่วนทางด้านภาคใต้ ใครที่มีแผนจะลงใต้ในช่วงนี้นะครับ ให้ระมัดระวังเนื่องจากจะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามันมีกำลังแรงขึ้นนะครับ คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีกำลังปานกลาง โดยมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร อ่าวไทยตอนบนและห่างฝั่ง บริเวณทะเลอันดามันคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรครับ ในด้านของ ฝุ่นละอองในช่วงนี้นะครับคุณผู้ฟัง ภาคเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ยังคงมีการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางอยู่นะครับ เนื่องจากมีการระบายอากาศดีขึ้น มีลมแรงขึ้น ส่วนภาคอีสาน ภาคตะวันออก การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันอยู่ในเกณฑ์น้อย เนื่องจากช่วงนี้ทางบ้านเราลมแรงขึ้นนะครับ อากาศก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับแต่ว่าช่วงนี้อาจจะมีบางแห่งนะครับ ยังต้องระมัดระวังเรื่องของฝุ่นที่สะสมกันอยู่นะครับ อากาศหนาวส่งท้ายนะครับ ส่งท้ายหรือยังไม่แน่ใจนะครับ ต้องติดตามข่าวจากกรมอุตุอีกทีนึง แต่ว่าอากาศเย็นๆแบบนี้ก็เหมาะกับการท่องเที่ยวนะครับ คุณผู้ฟัง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.เขามีการแนะนำกิจกรรมท่องเที่ยว ส่งท้ายฤดูหนาวนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้หลากหลายกิจกรรมกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ฟังไปไล่เรียงกันดูนะครับว่ากิจกรรมที่น่าสนใจที่ททท.ได้เปิดลิสต์กิจกรรมการท่องเที่ยวออกมานั้นมีอะไรบ้างนะครับ วันที่ แปด กุมภาพันธ์นี้นะครับ ที่ย่านเจริญกรุงตลาดน้อย ย่านพระนครปากคลองตลาดบางลำพูข้าวสารและพื้นที่อื่นๆทั่วทั้งกรุงเทพมหานครนะครับเขาจะมีการจัดกิจกรรมบางกอกดีไซน์วีค สองพันยี่สิบหก นะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมที่เรียกว่า Thailand Beef Fest สองพันยี่สิบหก นะครับวันที่ ห้า ถึงวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นี้ที่ตลาดนัดเลียบด่วนจนถึงแดนเนรมิตก็ที่กรุงเทพเหมือนกันนะครับออกมาที่ต่างจังหวัดกันบ้างนะครับวันที่ หก ถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ ที่ศาลแม่ย่าจังหวัดสุโขทัยมีการจัดงานสักการะพระแม่ย่าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่วนที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ เก้าถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารพบกับการประเพณีออนซอนชนเผ่าคำชะอีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขึ้นไปทางภาคเหนือกันบ้างนะครับ สิบเอ็ดถึงสิบห้า กุมภาพันธ์นี้เทศกาลบอลลูนนานาชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่สิงห์ปาร์คเชียงรายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับ ส่วนทางภาคใต้นะครับ สิบสามถึงสิบห้า กุมภาพันธ์พบกับเทศกาลดนตรีท่ามกลางขุนเขาที่บ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ต่อมานะครับ สิบสามถึงสิบห้า เหมือนกันครับที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมมีงานสังคมสุขใจครั้งที่สิบนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ สิบสามถึงสิบห้า งานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับจังหวัดเชียงใหม่ที่สวนสาธารณะหนองบวกหาดอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ต่อมานะครับกิจกรรมน่าสนใจในช่วงเดือนนี้โอ้เยอะนะครับคุณผู้ฟัง งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครั้งที่ สามสิบแปด สิบสามถึงยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ที่พระนารายณ์ราชนิเวศจังหวัดลพบุรีนะครับ มีงานเทศกาลลมหนาวและดาวเดือน อี พี สาม นะครับที่จังหวัดราชบุรี ในวันที่ สิบสี่ นี้นะครับซึ่งตรงกับวันวาเลนไทน์ด้วยนะครับงานรักเธอที่ไทยจัดขึ้นที่บ้านรักไทยจังหวัดแม่ฮ่องสอนวันที่ สิบสี่ เช่นเดียวกัน สิบสี่ สิบห้า นะครับที่เกาะสมุยสุราษฎร์ธานีนะครับมีงานสมุย Balloon of Love สองพันยี่สิบหก นะครับในช่วงเทศกาลวันแห่งความรักนะครับส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ถึง หนึ่ง มีนาคมนะครับงานพระนครคีรีเมืองเพชรครั้งที่ สามสิบเก้า วิมานฟ้าพระนครคีรีอัญมณีแห่งสยามซึ่งแน่นอนนะครับงานนี้ก็ต้องจัดอยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์พระนครคีรีหรือว่าเขาวังและบริเวณรอบที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับปิดท้ายนะครับปิดท้าย ยี่สิบหก กุมภาถึง หนึ่ง มีนานะครับงานมหกรรมมูลมังอีสานครั้งที่ สิบเจ็ด สกลเสียงศิลป์นะครับงานนี้จัดขึ้นที่หอประชุมจามจุรีหนึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครนะครับใครอยู่ใกล้งานไหนสนใจไปที่งานไหนก็วางแผนเที่ยวได้ตลอดทั้งเดือนนี้เลยนะครับส่วนอีกงานหนึ่งน่าสนใจนะครับคุณผู้ฟังจะมีการจัดงานเรียกว่าเป็นงานมหกรรมมวยไทยนะครับเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าเสือนะครับซึ่งได้ชื่อว่าเป็นองค์พระมหากษัตริย์ในสมัยกรุงศรีอยุธยาซึ่งเป็นผู้ที่เป็นต้นกำเนิดของท่าร่ายรำแม่ไม้มวยไทยต่างๆนะครับในสัปดาห์นี้นะครับททท.จะมีการจัดงาน Amazing มวยไทย Festival สองพันยี่สิบหก กิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬาพร้อมผลักดันกีฬามวยไทยมรดกสู่ระดับสากลนะครับที่อุทยานราชภัฏ อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับไฮไลท์ก็จะอยู่ในวันที่ หก กุมภาพันธ์นี้ ซึ่งตรงกับวันมวยไทยนะครับในวันนั้นก็จะมีพิธีบวงสรวงพิธีครอบครูมวยไทยโดยปรมาจารย์ครูมวยไทยพร้อมกับการแสดงชุด ลั่นกลองเกริกฟ้าประกาศศักดาภูมิปัญญามวยไทยมีนักแสดงไม่น้อยกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนนะครับเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกถึงสมเด็จพระเจ้าเสือ องค์พระบิดาแห่งมวยไทยนะครับถ้าใครเคยติดตามเรื่องเกี่ยวกับพันท้ายนรสิงห์นะครับก็คงจะ รู้จักและก็คุ้นเคยกับพระเจ้าเสือเป็นอย่างดีนะครับท่านผู้ฟังครับเอาละจากเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับมาดูเรื่องของมิจฉาชีพกันบ้างนะครับ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีการเปิดตัวสองฟีเจอร์ใหม่นะครับเพื่อให้ประชาชนได้ดาวน์โหลดเอามาใช้แล้วก็จะได้ใช้เป็นเครื่องมือในการป้องกันอาชญากรรมทางไซเบอร์นะครับในแอปพลิเคชัน Police Care ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งล่าสุดมีการเปิดตัวสองฟีเจอร์ใหม่บนแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับก็คือการตรวจสอบบัญชีมิจฉาชีพและตรวจสอบเบอร์ของมิจฉาชีพนะครับอันนี้ดีครับคุณผู้ฟังเวลาที่มิจฉาชีพโทรเข้ามาเนี่ยแอปพลิเคชันตัวนี้จะดักจับแล้วก็บอกเราเลยนะครับว่าเบอร์ที่โทรมานั้นมีความเสี่ยงที่จะเป็นเบอร์ของมิจฉาชีพนะครับถามว่าใช้งานยังไงนะครับคุณผู้ฟัง อันดับแรกเลยนะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้มาก่อนครับ ดูที่หน้าจอ Facebook หรือว่า YouTube ของเราได้เลยนะครับชื่อแอปพลิเคชัน Police Care สะกดตามตัวตรงๆเลยนะครับ Police แล้วก็ C A R E นะครับดูสัญลักษณ์ของแอปพลิเคชันจะเป็นพื้นสีแดงแล้วก็มีสัญลักษณ์โล่อยู่ทางด้านซ้ายแล้วก็มีตัวอักษร Police Care อยู่ทางด้านขวานะครับเมื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้ติดตั้งในมือถือแล้วนะครับใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ เมื่อเข้ามาที่แอปพลิเคชันก็เปิดขึ้นมาเลยนะครับจากนั้นก็ไปที่เมนูตรวจสอบข้อมูลของฉัน ล็อกอินผ่านไทยดีเพราะฉะนั้น คนที่จะใช้แอปพลิเคชัน Police Care ได้เนี่ยนะครับก็จะต้องมีแอปพลิเคชันไทยดีติดในมือถืออีกแอปหนึ่งแล้วก็ต้องมีการล็อกอินเข้าระบบเอาไว้นะครับเสร็จแล้วก็ให้กรอกเบอร์โทรศัพท์หรือว่าเลขบัญชีต้องสงสัยกดตรวจสอบนะครับถ้าเป็นเบอร์โทรหรือบัญชีธนาคารของมิจฉาชีพระบบจะแจ้งเตือนว่ามิจฉาชีพแล้วก็อีกคำหนึ่งก็คือจะแจ้งเตือนว่าอันตรายห้ามโอนเด็ดขาดนะครับติดตั้งได้ในมือถือทั้ง Android และ iOS ได้ทุกเครื่องนะครับซึ่งแอปพลิเคชัน Police Care ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้นก็จะมีการอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ๆอย่างต่อเนื่องล่าสุดก็มีสองตัวนี้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับให้เราได้ใช้เป็นเครื่องมือในการตรวจสอบ บัญชีแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของมิจฉาชีพที่โทรหาเราแทบจะทุกวันวันละหลายๆรอบนี่แหละนะครับคุณผู้ฟัง